สวัสดีครับนี่เฮ้มาดูรถไถหนึ่งคัน คันนี้เป็น KUBOTA Granbia limited ด้วย สิบเก้าจุดห้า แรงม้านะครับ คันนี้ก็คือขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ อ่ามีโรตารี่ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นพวงมาลัย power นะฮะ อันนี้มีตำหนิก็คือนี่ มันหายไปแล้ว ก็โอเค เกียร์นะครับ คันนี้จะเป็นเกียร์ เดินหน้าสามเกียร์ ก็มี low มี high ก็เป็นหกเกียร์ถอยหลังสองเกียร์นะครับ พี ดี โอ ก็มีถอยหลังด้วยมั้งรู้สึกนี่มี พี ดี โอ มีถอยหลังด้วย มีกลับหลังของใบนะครับ เวลาเกิดติดหรืออะไรประมาณนี้นะ ใบก็ยังสวยๆเต็มๆอยู่เลยนะครับ อ่าโรตารี่ตรงนี้ผมไม่มั่นใจนะว่าเมตรเท่าไหร่มันพอดี สติ๊กเกอร์มันหายไปแล้ว ก็น่าจะอยู่ประมาณ ร้อยสี่สิบ ร้อยห้าสิบ เซนโดยประมาณนะครับ มีล้อประคองหลัง สวยๆเลย เหมือนจะไม่ได้เดินเคยโดนพื้นดินเลยมั้งเนี่ย ก็เดี๋ยวมาดูฟังเสียงเครื่องกันนะครับ อ่ะ ลองสตาร์ทเสียงเครื่องหน่อยแล้ว โอ้ เสียงเครื่องนิ่มๆเลย โอ้โห ดูดิ ยังเสียงเครื่องแบบดีๆอยู่เลยอะ เครื่องดีมากนะครับคันนี้ เครื่องไม่ไอเลยครับคันนี้ เครื่องดีไม่ไอไม่ควัน ลองเร่งเครื่องให้ดูหน่อย โอเค อันนี้เครื่องถือว่าใช้งานได้สมบูรณ์ อันนี้ชั่วโมงกี่ ชั่วโมงแล้ว หนึ่งพันหนึ่งร้อยกว่าชั่วโมงเองนะครับคันนี้ อ่ะเดี๋ยวไปลองดูระบบขับเคลื่อนกันนะครับ ก็ อาร์ ห้า เป็น อันนี้มีเอียงได้ด้วยนะ ถ้าจำไม่ผิดเออใช่ มีกระบอกเอียงด้วยนะครับ ตัวนี้ เอียงได้ คูโบต้า อ่ะ ลองปั่นโรตารี่แล้วก็ลองเดินหน้าหน่อย โอเค ไหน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 ขอขอแบบกลับหลังหน่อยกลับหลัง เมื่อกี้เมื่อกี้หมุนหมุนย้อนนี้นะอ่าเป็นไงหมุนจิกแล้วห้ากลับหลังได้นะครับ อันนี้ผมก็ไม่ทราบว่าญี่ปุ่นเอามาทำอะไร ประคองน่าจะเป็นตัวรีดดินอะไรประมาณนี้หรือเปล่า อ่ะ ลองเดินหน้าขับเคลื่อนดูครับผม อ่า อันนี้โฟวินนะพวงมาลัย power รถสวยๆเลยครับ มีกันโค้งให้ด้วยนะ เออ ท่านใดหาอยู่ก็ สอบถามได้เลยนะครับ รถเราประมาณหนึ่งเดือนนะ ผมจะ ใส่ตู้วันที่เอ่อประมาณวันที่สิบเนี่ย ผมก็จะใส่เสร็จแล้ว ก็เดี๋ยวถึงไทยเลยนับไปเลยนะครับ ยี่สิบวันก็หนึ่งเดือนพอดี นี่ ต้นเดือนกรกฎาเจอกันแน่นอนครับคันนี้ เออสิบเก้าจุดห้าแรงก็ถ้าตีก็ยี่สิบแรงอ่ะ ผมว่าคันนี้ เครื่องยนต์สามสูบพวงมาลัยไฟฟ้าพวงมาลัย power เออ พูดผิด ก็ประมาณนี้ครับผม ถ้าท่านใดหาอยู่สนใจก็เซฮัลโหลติดตาม เข้ามาที่เอ่อ เพจได้เลยนะครับ บริษัทอำนาจเครื่องมือเกษตรขอขอบคุณครับที่รับชม สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับผม